One Time Zone Hard สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SIAM Sport News ประจำวันที่ วันนี้เรามีข่าวดีสุดยิ่งใหญ่ที่คนไทยทุกคนต้องภูมิใจ
ใช่แล้วค่ะ ข่าวใหญ่จากอีกซีกโลก ชมพู่นักวอลเลย์บอลสาวไทย สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ เธอคือคนไทยคนแรกที่คว้าแชมป์ในลีกวอลเลย์บอลอาชีพของอเมริกา Hi แถมยังไม่พอครับ เธอยังได้รับรางวัล MVP ผู้เล่นทรงคุณค่าของลีกด้วย นี่ไม่ใช่แค่เรื่องใหญ่ของวงการวอลเลย์บอล แต่เป็นปรากฏการณ์ของวงการกีฬาบ้านเราเลยทีเดียว เธอเล่นให้กับทีม California Waves ในลีกอาชีพของรัฐที่ National Waves ในลีกอาชีพของสหรัฐเธอ และในนัดชิงชนะเลิศที่ผ่านมา เธอโชว์ฟอร์มเทพ ทั้งบล็อก ทั้งตบ ทั้งเซตทำแต้มสำคัญอย่างต่อเนื่องอเมริกัน Break Time Zone เจงอาม หลังจบเกมสื่ออเมริกันแห่สัมภาษณ์เธอทันทีครับ และตอนนี้ชื่อชมพู่ติดเทรนด์ในไทยไปเรียบร้อยแล้ว
หนูดีใจมากค่ะ ขอบคุณคนไทยทุกคนที่เชียร์หนูเสมอ
Does the carded Vanning Taramas and Wemley Sending หลายคนอาจไม่รู้ว่าเส้นทางของชมพู่ไม่ง่ายเลยครับ เธอเริ่มต้นจากเล่นระดับโรงเรียนในภาคอีสาน แล้วพัฒนาฝีมือเรื่อยทีจนได้ทุนไปเรียนต่อที่อเมริกา จากเด็กไทยธรรมดา สู่ MVP ในลีกอเมริกา ในลีกอเมริกา มันไม่ธรรมดาเลยค่ะ และนี้เธอได้กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักกีฬารุ่นใหม่ในบ้านเรา ใช่เลยครับ และตอนนี้มีข่าวว่าเธอได้รับข้อเสนอจากทีมใหญ่ในยุโรปอีกด้วย It's something time เราคงต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าเธอจะเลือกเส้นทางไหน แต่ไม่ว่าจะยังไง วันนี้คนไทยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ชมพู่ สุดยอด
ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้กำลังใจชมพู่ด้วยนะครับ และอย่าลืม subscribe ช่อง SIAM Sport เพื่อไม่พลาดข่าวกีฬาดี แบบนี้
แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ